จัดอันดับราศีดวงดีเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อท้องฟ้านะคะมีกลุ่มดาวโคจรย้ายตำแหน่งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ที่เราสายมูเตลูจะต้องคอยตรวจเช็คดวงชะตาราศีว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร วันนี้เราก็ไม่พลาดค่ะที่จะมาอัปเดตการจัดอันดับราศีในเดือนพฤษภาคมนี้มาให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะโดยเพจสายมูมูเตลูนะคะ เขาได้จัดอันดับราศีดวงดีในเดือนพฤษภาคมนี้ โดยเขาได้แบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มอันดับดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกค่ะก็จะเป็นอันดับที่ห้านะคะ อันดับที่ห้านะคะมีสองราศีด้วยกันค่ะ เขาบอกว่าอยู่ในอันดับสุดท้ายก็จริงนะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะแย่ค่ะ อาจจะต้องเติมไฟนะคะให้กับตัวเองในการทำงานค่ะ เมื่อเรามีไฟเราก็จะมีพลังในการคิดพลังที่จะทำนะคะ แล้วจะมีความเฮงตามมาค่ะ สองราศีนี้นะคะก็คือ หนึ่ง ราศีกันค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะและอีกราศีนะคะก็คือราศีกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะก็คือกลุ่มอันดับที่สี่นะคะ มีสองราศีค่ะ อันดับที่สี่นะคะ ดวงจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ อาจจะได้ลาภลอยมาบ้างแบบฟลุกๆนะคะ แล้วก็จะมีแต่คนนำเรื่องราวดีๆ นำสิ่งดีๆ มาให้ค่ะ สำหรับสองราศีในอันดับที่สี่ก็คือ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ และราศีกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ มาถึงกลุ่มอันดับที่สามนะคะ กลุ่มนี้มีสองราศีด้วยกันค่ะ อันดับที่สามนะคะ ดวงในช่วงนี้นะคะจะดีกว่าเดิมมากๆค่ะ ดวงส่งเสริมคนรอบข้างอีกด้วยนะคะ ให้มันทำบุญเยอะๆเพื่อเสริมดวงนะคะ จะได้พลิกชีวิตค่ะ และอันดับที่สามนะคะ ราศีแรกก็คือ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ และราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ มาถึงกลุ่มอันดับที่สองนะคะ กลุ่มนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม ราศีค่ะ อันดับที่สองนะคะดวงชะตาจะพลิกไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมแบบมากๆ เรียกได้ว่านับเงินแบบไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะ และอันดับที่สองนะคะ คือราศีมีน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ และอีกหนึ่งราศีก็คือราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ มาถึงอันดับที่หนึ่งกันบ้างนะคะ เหลือสามราศีสุดท้ายนะคะ อันดับที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นราชาราชินีแห่งนักสู้ เป็นคนที่สู้แล้วเงินจะเข้า เงินจะเข้าแบบฉ่ำๆเลยทีเดียวค่ะ จะมีแต่ความปังนะคะ และมีแต่สิริมงคลค่ะสำหรับราศีที่เหลือนะคะ ก็คือราศีเมษหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะและอีกหนึ่งราศีก็คือราศีตุลนั่นเองนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ